บะหมี่ทำเองร้านลับกลางเมืองชลชามละแค่ 35 บาท ให้เยอะสุดๆ แล้วเปิดมานานมากเป็นร้อยปี
พิกัดเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะ
ดูทางเข้าดิทุกคน ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยว่าซอยนี้มีร้านบะหมี่อยู่ด้วยเราไม่รู้นะคะว่าชื่อร้านอะไรใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะคือเขาจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบเก่าแก่บ้านๆสไตล์เหมือนย้อนยุคไปปี
อันเนี้ย แต่ ส
2504 สมัยผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมเวอร์ไคลแม็กของร้านนี้เลยก็คือเส้นบะหมี่ทำเองเส้นเขาก็จะใหญ่และยาวมากกว่าร้านทั่วๆไปนิดนึง
ไคล ตัว
ในส่วนของหมูเด้งนั้นบางกำลังดีมีความปรุงรสมาให้แล้วเขาก็คือห่อให้เราแบบสดๆเลยค่ะ
เกี๊ยว
คือก๋วยเตี๋ยวหมูของร้านเนี้ยเขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะคะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจนะว่ามีเย็นตาโฟหรือเปล่า
คะ
แต่ว่าต้มยำมีค่ะจะเป็นต้มยำแบบโบราณนะเขาจะใส่มะนาวกับถั่วมาให้รสชาติก็คือจะเป็นรสชาติที่ไม่ได้จัดมากปรุงตามอัธยายาใหญ่เลยปรุงใครปรุงมันได้เลยค่ะน้ำซุปหอมอย่างที่
เปล่า ให้ เน้น ปรุง และอีก
love คือเขาจะโรยกุ้งแห้งมาบนก๋วยเตี๋ยวให้ด้วยนี่คือก๋วยเตี๋ยวชามละ
และ
35 บาท 35 นี่พิเศษแล้วด้วยนะเพราะว่าใส่เกี๊ยวในยุคนี้หากินแทบไม่ได้แล้วอะถือว่าถูกมากๆเส้นบะหมี่ทำเองอะเขาให้มาเยอะสุดๆเส้นดีเลยเหนียวนุ่มยาวเฟื้อยใครไม่อยากกินแบบพิเศษอันนี้ค่ะ
สับ คือ และ เส้น ถ้า
30 สั่งมาเป็นเล็กแห้งนะคะ
เรา
ก็จะได้เนื้อสัตว์มาเป็นหมูบะช่อกับกุ้งแห้ง
เส้นเล็ก
ก็ดีอะหนุบหนับมากเดี๋ยวเนาะถ้าเส้นดีเส้นอร่อยอะมีชัยไปกว่าครึ่งไหนมีใครเคยกินร้านนี้เราบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าสั่งเมนูอะไรเป็นประจำนะคะ
ก๋วย ละ พิกัด
สังเกตร้านหมูสะเต๊ะอพอลโลท่าเรือพีไว้ให้ดีๆร้านเขาเนี่ยจะอยู่ในซอยเล็กๆ
คือ
ถัดไปค่ะสังเกตป้ายห้ามจอดรถขวางซอยก็แล้วเราก็เดินเข้าไปได้เลยประมาณ
อ่ะ แล้ว
15.7389 ซ้ายเจอร้านหันขวาเจอกำแพงศาลเจ้าซ้ายเข้าร้านเลี้ยวขวาชนกำแพงนะจ๊ะสามารถออกแบบการเดินทางได้ตามใจชอบได้เลยร้านนี้ดีจริงอยากให้ไปตามตามกดไลค์กด
หัน เลี้ยว ซ้าย ก็ติด
save กดแชร์ repost แล้วไปโลด